ชาววันพุธนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดวันพุธนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ สัปดาห์นี้วันที่ 14-20 ตุลาคมนะคะ การงาน การเงิน แล้วก็ความรักของคนที่เกิดวันพุธจะเป็นอย่างไรนะคะ เราเริ่มจากการงานนะคะ การงานสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอครูบาอาจารย์นะคะ ในไพ่พรหมญาณอวยพรนำทางให้คนที่เกิดวันพุธด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกสัจธรรมนะคะ ไพ่ใบที่2กามเทพ และไพ่ใบที่3พระนางสุพรรณมัจฉา สัปดาห์นี้เรื่อยๆนะคะ สัปดาห์นี้สบายๆเรื่อยๆนะคะ มีเกณฑ์เดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงานเนาะ แล้วก็มีเกณฑ์แบบ เข้าใจมากขึ้น โตมากขึ้น เรียนรู้ สัจธรรมของหน้าที่การงาน ก็ทำงานไป <laughs> ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะคะ ใครรองานอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่คุณชอบนะคะ มีแบบ มีคนมา เอางานมาให้แนะนำงานดีๆประมาณนี้นะคะ หรือมีคนมาช่วยเหลือหรือได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ มีคนมาช่วยคุณเรื่องงาน แนะนำการงานให้หรือว่ามอบหมายหน้าที่ให้อะไรประมาณนี้นะคะ ช่วยเหลือดูแลเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ก็เรื่อยๆเนาะงานสบายอยู่นะคะ ในสัปดาห์นี้ ถึงหรือแม้แต่ในใครบางคนที่รู้สึกเหมือนแบบ มันบางทีมันก็เหมือนแบบ ต้องทำใจหรือว่าต้องอดทนอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวคุณจะมีเพื่อนดีหรือมิตรดีหรือว่าคนมาสนับสนุนอุ้มชูช่วยเหลือคุณในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ใครรองานอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้งานนะคะ มีคนเอางานมาให้ ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธ ทีนี้เรามาดูการเงิน มีเกณฑ์เดินทางด้วยนะคะ ไม่รู้บอกไปหรือยัง เมื่อกี้พูดหรือยังก็ไม่แน่ใจเนาะ แม่หมอก็พูดนะคะ ลืมบางทีพูดแล้วก็เอ๊ะเราพูดไปหรือยัง <laughs> มีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ เดินทางแล้วจะดีนะ เดินทางแล้วก็แบบสบายอ่ะ ได้ทั้งเหมือนท่องเที่ยวพักผ่อนไปในตัวแล้วก็ ทำงานด้วย ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูหรือไม่ก็ช่วงเดินทางไปทำงานในสัปดาห์นี้มันเป็นงานสบายอ่ะ ทำแล้วดีนะคะ มันมีการแบบได้รู้มากขึ้นได้แบบพัฒนาตัวเองนะคะ ประมาณนี้ มาเรามาต่อกันที่การเงินนะคะ การเงินสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ 14-20 ตุลาคมนะคะ เป็นสัปดาห์แห่งการเสี่ยงโชค ขอให้คุณมีโชคลาภเงินทองนะคะ ไพ่ใบแรกนางสีดา โอ้โห การเงินจริงๆการเงินก็ดี พระแม่คงคาเงินทองหลั่งไหลเข้ามานะคะ แล้วก็เมฆรากรมสูรแต่ก็มีเรื่องจุกจิกที่ต้องใช้เงินนะคะ โดยเฉพาะเรื่องรถนะคะ อาจจะมีเกี่ยวกับรถยวดยานพาหนะที่คุณอาจจะต้องมีการ ซื้อรถใหม่ซ่อมแซมรถก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าช่วงนี้คุณจะได้ข่าวดีเรื่องการเงิน ใครทำธุรกรรมทางการเงินใดไว้อาจจะได้ข่าวดีนะคะแต่ว่ามันยังไม่ได้เงินนะแต่ได้ข่าวดี <laughs> แต่ถามว่ามีเงินเข้ามาไหมมีนะคะพระแม่คงคานะเงินทองหลั่งไหลเข้ามานะคะแต่ว่ามันก็มีภาวะของการเงินหลั่งไหลออกเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะคะเพราะว่าดูแล้วน่าจะมีเรื่องหรือค่าใช้จ่ายรอคุณอยู่เหมือนกันนะคะจุกจิกหลายสิ่งนะคะ ประมาณนี้นะอ่ะ แล้วก็คนวันพุธนี่รู้สึกใจดีเนาะน่าจะมีเกณฑ์การที่แบบอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินคุณก็เป็นไปได้นะคะ คุณใจดีคุณก็ช่วยนะคะแต่ว่าช่วยดีนะแต่อย่าช่วยจนตัวเองเดือดร้อนนะคะแค่นั้นเองถ้าเกิดว่าช่วยจนตัวเองเดือดร้อนนี่จะวุ่นวายใจได้เพราะการที่จะทวงถามอ่ะการเงินที่จะได้คืนมันไม่ได้ง่ายนะคะอาจจะมีการถึงขั้นปากเสียงกันกว่าจะได้เงินคืนก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้ใครมายืมเงินถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณต้องได้คืนอ่ะก็คิดสักนิดนึงก่อนแล้วกันเพราะการได้คืนมันไม่ได้ง่ายนะคะ มันได้คืนแหละแต่ว่ามันยากอ่ะมันอาจจะมีการผิดใจกันได้นะคะ ต่อไปทีนี้เรามาดูความรักความรักจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้นะคะ โอ้มีเกณฑ์การเดินทางเสียเงินเพราะเดินทางด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเดินทางเพราะเรื่องงานอย่างเดียวอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปในที่ที่ไม่เคยไปจะท่องเที่ยวก็เป็นไปได้หรือแล้วมันนำมาซึ่งการเงินนะคะในใครบางคนอาจจะมีแบบนี้ได้ อ่ะกลับมาค่ะกลับมา <laughs> เรื่องความรัก ความรักว้าวทาตารถมาเลยนะคะคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคู่แบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะแบบฟุกๆนะคะมีเกณฑ์เจอคู่จากการงานเจอคู่จากการเดินทางออนไลน์หรือแม้แต่เขาคนนั้นเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วนะคะคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ คนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยระมัดระวังนิดนึงเนาะการหึงหวง การมุทะลุดุดันของคุณหรือของคู่ของคุณน่ะมันอาจจะทำให้มีการแบบกระทบกระทั่งหึงหวงกันได้นะคะระมัดระวังเรื่องนี้นอกนั้นไม่มีอะไรนะคะในใครบางคนอยากจะแบบบางคนก็อยากจะปลีกวิเวกอยากจะแบบสวดมนต์นั่งสมาธิแต่มันดีนะมันจะทำให้คุณมีเขาเรียกอะไรอะมีความใจเย็นหรือมีสติมากขึ้นการทะเลาะหรือการหึงหวงมันจะได้น้อยลงด้วยนะคะประมาณนี้เกี่ยวกับ ความรักนะคะทีนี้เรามาดูสายมู มูอะไรดีนะคะนี่เลยนะคะมีใต้สำรับ พระแม่ลักษมีนะคะเงินทองกับความรัก จะได้โดดเด่นนะคะเงินทองไหลมาเทมามีความรักที่สุขสมหวังนะคะบูชาพระแม่ลักษมีจะดีในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ